โอ้ย 6 โมงแลง อุณหภูมิในบ้าน อุณหภูมิข้างนอก พอปานกันเลย ต่างกันแค่เครื่องหมาย สวยมาก ว้าว ไม่เคยเห็นพระจันทร์สวยขนาดนี้ ดวงเบ้อเร่อเลย คุณคนสวย เบิ่งพระจันทร์เนี่ย ข้อยบ่เคยเห็น ครั้งแรก ครั้งแรกเลย สวยมาก มือสั่น สวยไหม สวยเนาะ พระจันทร์เต็มดวงไหม มันสิหลอกวะเนี่ย เงียบจัง เพิ่งจะ 6 โมงเอง เพิ่งกินข้าวแล้วนะ โอ้ พระจันทร์ พระจันทร์สวยแท้ สวยแท้ งามแท้ เป็นตาอยู่บ่ เป็นตาอยู่บ่ ฟังเสียงงาน เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีพระจันทร์เนี่ย พระจันทร์สีเลือด ออกมาเป็นมุมนี้ให้เห็น ยังบ่ถึงนาทีเลย โทรศัพท์ข้อยเป็นฝ้าละ เนี่ย สวยไหม เอาสวยจริงๆ นะ นี่ตะเว็น โอ้ แม่นอีเกิ่ง วันพระแม่นบ่เนี่ย วันพระบ่ เนี่ย พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย โอ้ บ้านเจ้ามีบ่เนี่ย เอา ข้อยเพิ่งเคยเห็นแหม เอาจริงๆ เนี่ย สวยมากเลยอะ ดวงบักใหญ่แหม มื้อวานบ่ มื้อวานมันพระจ้ะ มื้อวานมันเดือนมืดอะ บ่เห็นหยัง เอ้า คันบ่ออกมาทิ้งขยะเขาบ่เห็นนะเนี่ย ตกใจหมดเลย ออกมาอีหยังมาดวงบักใหญ่เลย อุ๊ย สวย สวยมากเลยอะ เขาบอกว่า มันขึ้นทางขวางได้จ้ะ ได้บ่เนี่ย บ่ได้เด้เนี่ย หมายความว่าไงอะ ที่บอกว่าขึ้นทางตรงแล้วก็ทาง เราต้องเปลี่ยนเอาบ่ คืนนี้มาลุ้นกัน -25 เอ้ย -30 ตอนนี้เพิ่งจะ 6 โมง ทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว -21 กว่าๆ 21 22 แล้ว เห็นเขาส่งอีเมลมาน่ะ บอกว่า ขึ้นแนวตั้งแนวอีหยังนี่แหม <laughs> แม่นบ่ คือหมายความว่าจั่งใด โอ้ย ได้จักนาทีเนี่ย 4 นาทีเอง ยายชีพ เจ้าไลฟ์สดสอดแจ้งจ้ะ ก็มันมีอีเมลมาบอก เครื่องข่อยสิน็อกอีกแล้วเนี่ย <laughs> ดูสิเนี่ย สวย สวยมากๆ เลย จะมีหมาป่าวิ่งออกมาไหมเนี่ย พระจันทร์เต็มดวง ลงแล้ว เพิ่งจะเที่ยงคืนเอง ฟ้าวลงแท้ เมื่อคืนสอดแจ้งบ่ <laughs> รถมาส่งเด็กน้อย ตกใจหมด สมุนมาแล้ว <laughs> มื้อนี้คือสิบ่เล่นนำดอก เพราะว่ามันหนาวคัก เขาออกมาเล่น Ja, fon, kolla. Eller, jättestor. Ja.
เนี่ยเป็นฝ้าแบบนี้ล่ะเนี่ย คือมันข้อยตกแล้ว ตกแล้วบ่ฮึ <laughs> ข้อยตกไปเนี่ย ให้ข้อยมาเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยข้อยก็หนาวตายเท่านั้นแหละเนาะ โอ๊ย <chuckles> หนาว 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 ไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ย